ปูดออกไปหน่อย
เอาไงฮะครอบครัวไปหนึ่ง
ตัวเล็ก ให้เท่ากับพี่ๆเขาแนวเดียวกัน หนึ่งสองสามดีครับยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามท้ายครับหนึ่งสองสาม ไม่จ่ายแล้ว มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม ภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับพี่ ได้ โอเคเรียบร้อย พร้อมนะครับมองกล้องนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม ทีครับหนึ่งสอง เกาะเกาะกันได้เกาะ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 โอเค หนึ่งสองพี่บอยล้วงกระเป๋าได้ไหมพี่โอเคหนึ่งสองสาม วัยรุ่นสุพรรณหน่อยวัยรุ่นสุพรรณ โอเคหนึ่งสองสาม ดีครับหนึ่งสองสาม บิดหน้ากลับมานิดนึงลูกหมี หนึ่งสองสาม สวยเลยหนึ่งสอง เอายังพี่ ครึ่งตัวด้วย ครึ่งตัวด้วยจ้ะ หนึ่งสองสาม ดีครับหนึ่งสองสามสวย ดีครับหนึ่งสองสาม เฮ้ ดี อ่ะ ถ่ายไปเลยครับ ยิ้มเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฮะ under เหรอ พี่พี่พี่ลด ไอ เอส โอ ไว้ หนึ่งสองสามยิ้มแย้มหนึ่งสองสาม ดีครับหนึ่งสองสาม ดี มองมองกันมองมองกันเองหนึ่งสองสาม